Audio Jungle. Audio Jungle.
บอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระนามนี้สมเด็จย่า แผ่นดิน ทรงเป็นที่รัก ของชาวเหนือทั่วลา อีกชาวประชา รำลึกทั่วแผ่นดิน พระมหากรุณาธิคุณพระองค์ให้คนไทยได้อยู่กิน
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้
เพื่อป้องกัน อันตรายที่มีอยู่ทุกเส้นทาง อย่างน้อยคนข้างหลัง จะไม่เสียใจถ้าเกิดอะไรที่พลาดพลั้ง ก็ชีวิตของเรายังมีความสำคัญใช้ถนนให้ปลอดภัยเคารพกฎหมายมีน้ำใจให้ออกสตาร์ททุกครั้งโปรดฟังเสียงหัวใจ ขี่อย่างไรมันปลอดภัยปลอดภัยหัวใช่ไหมด้วยความหวังดีและห่วงใย ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกจะลายอะไรก็ใส่เข้าไปไม่ยากหรอกมารยาทก็ต้องมีบนถนนจิตสำนึกก็คงไม่ต้องบอกสายไปสายมามันไม่เฟี้ยวอุบัติเหตุมันก็เกิดชัวร์
เรียบเรียงเรื่องราวผลงานมาขับขานเทศบาลมุ่งบริการอย่างสร้างสรรค์ ร้อยรวมใจสายใยผูกพันสมัครสมาน
ผู้บริหาร ที่มาจากการเลือกตั้งมาจากนักการเมือง
รวมสร้างงานสร้างสันติสุขสู่ชุมชน
สักวันหนึ่งเขาก็เข้ามาถึงเวลาเขาก็ต้องออกไป
แก้ปัญหากระชับฉับไวไฟวินัยไฟคุณธรรม
เป็นเรื่องธรรมดาแต่คนที่ยังอยู่นะครับก็จงทำหน้าที่ให้ดีที่สุดขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ
และน้อมนำเศรษฐกิจ พอเพียง เทศบาลเคียงคู่ประชาดังนภาเคียงคู่แผ่นดินเทศบาลเมืองสตูลเพื่อประชาชน
เอากระทงลอยลงธาราเพื่อขอขมาสายธารามีคุณได้ดับร้อนผ่อนคลายให้กระหายสิ้นสูญควรเถิดเทิดทูนคุณสายนาที
ลอยกระทงคงเป็นคันลองเพ็ญเดือนสิบสองทั่วทุกท้องถิ่นที่เป็นประเพณีไทย จัดเอาไว้ทุกปี ก็คือวันนี้วันลอยกระทง
อธิษฐานตั้งแต่วันนี้ไปจะคิดสิ่งใดขอให้สมประสงค์คนรักกันขอให้มั่นยืนยงแล้วปล่อยกระทงให้ลอยลงวารี
เอากระทงลอยลงทาราได้เป็นหูเป็นตาช่วยกันเป็นสักขีถ้าคิดออกนอกใจ ระวังไว้ให้ดี ต่อไปไม่มีคู่ลอยกระทง
เอากระทงลอยลงธาราเพื่อขอขมาสายธารามีคุณได้ดับร้อนผ่อนคลายให้กระหายสิ้นสูญควรเถิดเทิดทูนคุณสายนาท
ลีอยกระทงคงเป็นคันลองเพ็ญเดือนสิบสองทั่วทุกท้องถิ่นที่เป็นประเพณีไทย จัดเอาไว้ทุกปี ก็คือวันนี้วันลอยกระทง
อธิษฐานตั้งแต่วันนี้ไปจะคิดสิ่งใดขอให้สมประสงค์คนรักกันขอให้มั่นยืนยงแล้วปล่อยกระทงให้ลอยลงวารี
เทศบาลเมืองสตูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างเป็นทางการค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ค่ะให้ทุกท่านร่วมกันร้องเพลงลอยกระทงด้วยนะคะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องค่ะเป็น
เดือนสวยเด่นคืนนี้คืนเพ็ญเดือนสิบสองน้องพี่สามัคคีปรองดองเป็นเดือนสิบสองมาล ลอยกระทงหนุ่มสาวมากันเป็นกลุ่มสาวหนุ่มมาเล่นรำวงประเพณีวันลอยกระทงยังอยู่ยืนยงคู่ฟ้าเมืองไทยจันทร์สวยส่องกระทงลอยลองส่องแสงสีกระทงน้อยล่องลอยวารีสืบประเพณีเผาเทียนเล่นไฟสุขสันต์วันจันทร์กระจ่างสว่างรื่นเริงสดใสปล่อยให้ทุกข์ให้โทษลอยไปสนุกสุขใจในคืนเดือนเพ็ญ
เอาละช่วงนี้
ลอยลอยกระทง
พร้อมนะครับ
ลอยลอยลอยกระทง
นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำปีนี้ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลข ยินดีกับสาวงามหมายเลขสิบครับ
ค่ะนางสาวมณีรัตน์พิชัยรักษ์นะคะหรือน้องใบเตยค่ะชุมชนชนาทิพย์ส่งเข้าประกวดค่ะ
และรองนางนพมาศอันดับหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขสิบสี่ครับ
ค่ะนางสาวณลินีแค้นคุ้มหรือน้องบัวนะคะ
ครับ
สตูลรถบ้านส่งเข้าประกวดค่ะ
ยินดีกับสาวงามทั้งสองรางวัลด้วยนะครับสำหรับการประกวดนางนพมาศประจำปีนี้จัดโดยเทศบาลเมืองสตูลนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับ
ลอยลอยกระทงลอยลอยลอยกระทงกุศลจะส่งให้เราร่มเย็นหมดความทุกข์เข็ญร่มเย็นสุขใจกุศลจะส่งให้เราร่มเย็นหมดความทุกข์เข็ญร่มเย็นสุขใจเดือนสวยแจ่มลมเย็นหอมแก้มมารวยรินเสียงเพลงบรรเลงให้ได้ยินหมู่ดาวลงดินดีดดินกันไปพลุไฟตะไลเจิดจ้าท้องฟ้าสว่างสวัยกระทงรักกระทงใจล่องลอยผ่านไปหัวใจเบิกบาน